สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะมารีวิวตัว BVLGARI OMNIA ตัวต่อไปค่ะ อันนี้เป็นน้ำใสๆนะคะ ชื่อว่า Crystalline ค่ะ กลิ่นนี้คิดมาตั้งแต่ปี 2005 ค่ะ Perfumer ยังเป็นท่านเดิมค่ะ คือคุณอัลเบโต โมริล่านะคะ และก็บอกว่าอยากให้เป็นกลิ่นในทำนอง delicate นะคะ ก็คืออ่อนโยนอ่อนละมุนอะไรเงี้ย เหมือนเราดมดอกใบดอกไม้นะคะ Top note ของเขาจะเปิดมาด้วย bamboo หรือต้นไผ่นะคะ มี fruit เรียกว่า nashi ก็คือ pear ค่ะ เป็นแอปเปิล pear โอ้กลิ่นเนี่ยจะเหมือนกับแอปเปิลกับแพร เพราะนั้นตอนเปิดมารู้สึกว่ากลิ่นแพรค่อนข้างชัดเลยนะ เป็นแพรที่หวานอมเปรี้ยว น่ารัก แต่ว่ามีความ green ของต้นไผ่อยู่ด้วยอะ่ะ ความ green ของต้นไผ่เนี่ยค่อนข้างชัดเจน green แบบถ้าเทียบกับต้นไม้หรือว่าหญ้าเพิ่งถูกตัด อันนั้นมันจะ green ออกแนวกลิ่นเหม็นเขียวนิดนึง แต่เนี้ยมันจะเป็น green ที่แบบ ใสใสมากๆบวกกับแพรค่อนข้างอ่อนโยน รู้สึกแบบเป็นผู้หญิงที่สดใสจริงๆค่ะ ราคาของเขานะคะ 65 ml 86 เหรียญค่ะ ตอนนี้ผ่านมา 15 นาทีแล้วนะคะ middle note ของเขาจะมี cassia cassia เนี่ยด้วย research มาเขาบอกว่ากลิ่นจะออกในทำนอง cinnamon แต่อาจจะแบบไม่ฉุนเท่า แล้วก็มีดอกบัวค่ะไม่แน่ใจว่าดอกบัวเนี่ยกลิ่นยังไง ส่วน base note เขาจะมี guaiac wood oakmoss และมัสค่ะ นุ้ยบอกไปทีเดียวเพราะว่าหลังจากนี้กลิ่นเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ บนผิวนุ้ย กลิ่นมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากจากตอน top นะ เพียงแต่ว่ารู้สึกว่ามันมีความ musky แบบแล้วก็ออกแป้งแป้งฝุ่นฝุ่นเพิ่มขึ้น เท่านั้นเองแล้วก็ความใสความเป็นแพรเนี่ยมันลดลงความ green ของต้นไผ่ลดลงเท่านั้นเองกลิ่นจะค่อยๆ powdery musky เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บนผิวนุ้ย เหมือนน้ำหอมผู้หญิงทั่วไปที่นุ้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะค่ะ คือนุ้ยชอบแค่ช่วงประมาณสัก 15 นาทีแรกเท่านั้น ต่อจากนั้นเนี่ย musky มากบนผิวนุ้ยแล้วก็ดูแบบ มันไม่เชิงอับอะนุ้ยไม่แน่ใจว่ามาจาก oakmoss หรือเปล่า แต่ว่ามันดูแบบแน่นๆ ทึบๆ musky ในแนวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ หลังจากพอผ่านไป 2 ชั่วโมงเนี่ย ความเป็น musky ดีขึ้นค่ะ ต่อจากนั้นจะกลายเป็นกลิ่นเหมือนแป้งเด็กที่มีกลิ่นดอกไม้เบาๆ อยู่บนผิวเบามาก ในลายนี้ 3 ตัวที่นุ้ยลองมานะกลิ่นเบาหมดเลยรวมทั้งตัวนี้ด้วย แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่กลิ่นเบาและจางเร็วมากที่สุดค่ะ หลังจากที่เขาเป็นกลิ่นผิวแป้งเด็กไปแล้วนะคะ ก็ติดได้ทั้งหมดอยู่แค่ประมาณแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้นเลย ส่วนตัวนุ้ยไม่ชอบเลย แล้วก็นุ้ยก็ไม่แนะนำด้วยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย